สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Annihilation แดนทำลายล้าง โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยหนังมันจะเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ปนกับต่างดาวหน่อยนะ ซึ่งผมดูๆแล้วก็ยอมรับเลยว่าไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ แต่จะพยายามอธิบายให้ดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเริ่มมาที่ลีน่า ซึ่งเธอเป็นนักชีววิทยา ลีน่ากำลังบรรยายเรื่องการแตกตัวของเซลล์กับนักศึกษาของเธอ และพอเธอบรรยายเสร็จ แดนเพื่อนของเธอก็เข้ามาคุยด้วย แดนบอกว่าช่วงนี้ทั้งสองไม่ค่อยได้เจอกันเลย ลีน่าก็พยายามตอบปัดไปว่าเธอยุ่ง แดนก็พยายามจะชวนเธอออกไปเที่ยวนะครับ แต่ลีน่าก็ไม่สน เธอก็ขอกลับก่อน ลีน่าก็มานั่งคิดถึงความทรงจำระหว่างเธอกับเคนสามีของเธอ แต่จากนั้นไม่นาน เคนก็โผล่เข้ามาในบ้าน ลีน่าที่เห็นก็ตกใจนะครับ แต่เธอก็โผล่เข้ากอดเขาด้วยความคิดถึง เนื่องจากทั้งสองคนไม่ได้เจอกันมานาน ลีน่าก็บอกว่าเธอคิดว่าเคนตายไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเคนก็มีอาการแปลกๆ ลีน่าจึงคุยกับเขาและบอกว่าไม่มีใครติดต่อเขาได้เลย เคนไปอยู่ไหนมา แต่ถึงแม้ลีน่าจะโยนคำถามไปสักเท่าไหร่ เคนก็ไม่สามารถตอบอะไรเธอได้ ลีน่าบอกนายหายไปปีนึงเต็มๆ แต่ไม่สามารถจำอะไรได้เลยเนี่ยนะ ขนาดคำถามที่ว่าเคนกลับมาได้ยังไง เขายังไม่สามารถตอบได้ เคนตอบได้เพียงแค่ว่า ผมจำหน้าคุณได้ ผมเลยมาที่นี่ จากนั้นเขาก็บอกว่าเขารู้สึกแปลกๆ และทันใดนั้นเคนก็มีอาการเลือดไหลออกทางปาก ลีน่าจึงรีบเรียกรถพยาบาล และนำตัวเคนส่งโรงพยาบาลทันที แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังขนย้าย มันก็มีหน่วยสวาทมาดักรถพยาบาลเอาไว้ จากนั้นลีน่าก็ถูกลากขึ้นไปบนรถ เธอก็ตื่นขึ้นมาอีกทีในสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งหนึ่ง ลีน่าก็ได้เจอกับดรเวนเทรส ซึ่งเธอก็เป็นนักจิตวิทยาที่นี่ เวนเทรสก็ถามลีน่าว่าเคนกลับบ้านมายังไง และเขาได้เล่าอะไรให้เธอฟังไหม เขาได้พูดถึงเรื่องภารกิจเขาหรือเปล่า ลีน่าก็ตอบไปแค่ว่าเขาไม่ยอมพูดอะไรเลย จากนั้นเวนเทรสก็บอกว่าเคนมีสภาวะอวัยวะล้มเหลว ซึ่งมันก็ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส และมีเลือดตกในอย่างร้ายแรง แต่ลีน่าก็คิดว่าเขาคงติดเชื้อไวรัสอะไรสักอย่าง และพอเธอออกมาจากห้อง ลีน่าก็ได้พบกับสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งมันก็คือม่านสีรุ้งขนาดใหญ่ ดรเวนเทรสก็อธิบายให้เธอฟังว่า สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อน เหตุการณ์ม่านรุ้งเข้ามาปกคลุมประภาคารแห่งหนึ่ง เราได้ส่งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเข้าไปสำรวจ แต่เขาก็ไม่เคยกลับมา และเราก็ยังคงส่งคนไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีใครรอดกลับมาได้ ขอบเขตของม่านมันกำลังขยายตัวขึ้นมากทุกวัน แล้วถ้าเราปล่อยมันไว้อย่างนี้ ขอบเขตมันจะใหญ่ขึ้นจนครอบเมืองนี้ และในที่สุดมันก็จะใหญ่ครอบโลก แถมด็อกเตอร์ยังบอกอีกว่าเคนอาการไม่ค่อยดี และตอนนี้เขากำลังจะตาย ซึ่งลีน่าก็เริ่มทำใจได้อยู่แล้วนะครับ เพราะเคนก็หายไปจากเธอกว่าหนึ่งปี เธอคิดว่าเขาตายไปแล้วด้วยซ้ำ ลีน่าก็นึกถึงวันที่เคนมาบอกเธอว่าเขาจะไปทำภารกิจ ซึ่งเขาก็เป็นอาสาสมัครในการเข้าไปในม่านรุ้ง และนั่นก็เป็นภารกิจสุดท้ายก่อนที่เขาจะหายไปกว่าหนึ่งปี ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ในสถาบันวิทยาศาสตร์ มันก็มีสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าอัญญาเข้ามาทักลีน่า เธอก็ชวนลีน่ามารู้จักกันทุกคน ซึ่งทั้งหมดก็ประกอบไปด้วยเชฟเฟิร์ดและโจซี่ ลีน่าก็พบว่าเพื่อนใหม่ของเธอแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดา มีทั้งนักจิตเวช นักธรณีวิทยา รวมไปถึงนักฟิสิกส์ จากนั้นลีน่าก็แนะนำตัวว่า เธอเป็นนักชีววิทยา สอนอยู่ที่มหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในอเมริกา เชฟเฟิร์ดก็บอกกับลีน่าว่า พวกเธอจะเข้าไปในม่านรุ้งภายใน หก วันนี้ และนอกจากทั้งสามแล้ว ดรเวนเทรสก็จะเข้าไปด้วย เนื่องจากทีมที่เข้าไปก่อนหน้านี้มีแต่พวกทหาร พวกเขาเลยเปลี่ยนแผนส่งนักวิทยาศาสตร์เข้าไปบ้าง ลีน่าก็พยายามถามนะครับว่าเกิดอะไรในม่านรุ้ง อัญญาจึงบอกว่ามันมีอยู่สองทฤษฎี ซึ่งทฤษฎีแรกก็คือ มีอะไรบางอย่างในนั้นฆ่าพวกเขา แต่ทฤษฎีที่สอง พวกเขาอาจเสียสติและฆ่ากันเอง จากนั้นในเวลาต่อมา ดรเวนเทรสก็เล่าให้ลีน่าฟังว่า เธอเป็นคนที่คอยรับอาสาสมัครและส่งพวกเขาเข้าไปในนั้น ซึ่งคราวนี้มันก็เป็นคิวของเธอที่ต้องไปเองบ้าง ส่วนลีน่าก็บอกกับด็อกเตอร์ว่าเธอต้องการเข้าไปด้วย เพราะว่าเธออยู่ที่นี่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรเคนได้ การที่เธอเข้าไปในม่าน มันอาจทำให้เธอรู้ก็ได้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขา จากนั้นภารกิจก็เริ่มขึ้น นักวิทยาศาสตร์ทั้งห้าคนก็บุกเข้าไปในม่านสีรุ้ง แต่พอเข้าไปได้ไม่นาน พวกเธอทุกคนก็ตื่นขึ้นมาในเต็นท์ของตัวเอง แต่ลีน่าก็จำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เชฟเฟิร์ดก็บอกว่าทุกคนจำอะไรไม่ได้ แต่ดูจากบัญชีรายการอาหารแล้ว เหมือนว่าพวกเธออยู่ในนี้มาหลายวันแล้วด้วย ลีน่าก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ส่วนโจซี่ก็บอกกับทุกคนว่าสัญญาณอะไรก็ตามที่ส่งออกไปนอกม่าน มันไม่สามารถใช้งานได้เลย จากนั้นทุกคนก็ออกเดินทางสำรวจในม่านรุ้งเรื่อยๆ พวกเธอก็มาเจอกับบึงแห่งหนึ่ง ลีน่าก็บอกกับทุกคนว่า ดอกไม้ที่นี่มันแปลกมากๆ ทุกดอกมันแตกต่างกันหมด แต่มันงอกออกมาจากกิ่งเดียวกัน ซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ และในระหว่างที่สำรวจกระท่อมข้างบึง โจซี่ก็ถูกอะไรบางอย่างดึงเข้าไปในกระท่อม และเมื่อลีน่าตามเข้าไป เธอก็พบว่ามีอะไรบางอย่างงับเป้ของโจซี่อยู่ ทุกคนก็พยายามช่วยโจซี่ออกมาได้สำเร็จ ลีน่าก็บอกกับทุกคนว่ามีบางอย่างอยู่ในน้ำ และสิ่งที่พวกเธอเห็นก็คือ ไอ้เข้ยักษ์สีเผือกที่คลานขึ้นมาบนฝั่ง ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็กราดกระสุนใส่มันทันทีเลยนะครับ ซึ่งโชคดีที่กระสุนสามารถยับยั้งมันได้ และพอไอ้เข้มันหมดฤทธิ์ ลีน่าก็ง้างปากของมันออกมาดู เธอก็พบว่าฟันของไอ้เข้มันซ้อนกันเป็นชั้นๆเหมือนกับฟันของฉลาม ซึ่งมันแปลกมาก ลีน่าคิดว่าสิ่งนี้มันอาจจะเกิดจากการกลายพันธุ์ของเซลล์ จากนั้นพวกเธอก็ออกเดินทางกันต่อ เชฟเฟิร์ดก็ถามลีน่าว่าคุณไปเรียนยิงปืนมาจากไหน ลีน่าก็ตอบว่าเธอเคยอยู่กองทัพมาเจ็ดปีเพราะปลดประจำการเธอก็เลือกมาเรียนและเธอก็จบมาเป็นศาสตราจารย์แต่ลีน่าก็พยายามปกปิดเรื่องของเคนเอาไว้นะครับเพราะทุกคนในนี้ไม่รู้ว่าเคนเป็นสามีของเธอ แต่ทุกคนรู้ว่าเคนเป็นคนเดียวที่สามารถออกจากม่านสีรุ้งไปได้และอาการของเขาก็ไม่สู้ดีนักลีน่าก็ได้รู้ว่าเพื่อนของเธอแต่ละคนต่างก็มีปัญหาครอบครัวกันทั้งนั้นบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าบางคนก็อยากฆ่าตัวตายแม้แต่เชฟเฟิร์ดก็เสียคนรักของเธอไปเหมือนว่าในกลุ่มของเธอเป็นการรวมตัวของคนที่ไม่มีอะไรจะเสียทุกคนเหมือนมาทำภารกิจสุดท้ายโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเจออะไรบ้าง ซึ่งในตอนนั้นลีน่าก็สังเกตว่าเมื่อพวกเธอเข้าใกล้ประภาคารมันก็จะมีการแตกตัวของเซลล์มากขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งในวัชพืชต่างๆมันก็เริ่มแปลกไปจากโลกปกติจากนั้นทั้งกลุ่มก็ได้เข้าไปที่โรงอาหารร้างแห่งหนึ่งลีน่าก็ได้เจอกับบอร์ดติดผนังซึ่งมันเป็นชื่อของทหารแต่ละคนที่แปะอยู่แถมมันยังมีชื่อเคนอยู่ด้วยนะครับดรเวนเทรสก็บอกว่านั่นเป็นชื่อของทหารรอบสุดท้ายที่เข้ามาในนี้ซึ่งพวกเขาใช้ห้องนี้เป็นฐานปฏิบัติการจากนั้นพวกเธอก็เจอกับ memory card ที่วางอยู่บนโต๊ะมันแปะข้อความไว้ว่าสำหรับคนที่มาที่นี่จากนั้นโจซี่ก็เปิดมันดูพวกเธอก็พบว่าเป็นคลิปวิดีโอของเคนซึ่งเขากำลังใช้มีดกรีดท้องของคนในกลุ่มพอกรีดเปิดปากแผลออกมาแล้วพวกเขาก็พบว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในท้องชายคนนั้นมันเหมือนกับว่าไส้ของเขาขยับเองได้จากนั้นทั้งกลุ่มก็ไปที่สระว่ายน้ำและพวกเธอก็พบกับซากศพที่ติดอยู่บนผนังซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนช็อกอย่างมากแต่พวกเธอก็จำเป็นจะต้องพักที่นี่ในคืนนี้ลีน่าก็นึกถึงตอนที่เคนมาลาเธอซึ่งเขาก็บอกรักเธอมันเป็นการสั่งเสียครั้งสุดท้าย ในคืนนั้นดรเวนเทรสก็ได้วางแผนกับลีน่าว่าในตอนเช้าพวกเธอจะไปที่ชุมชนร้างใกล้ประภาคารแต่ในระหว่างที่ทั้งสองคุยกันอยู่มันก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นคนอื่นๆที่หลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมาจากเสียงลีน่าก็พบว่ามันมีบางอย่างพังรั้วเข้ามาและในทันใดนั้นสิ่งนั้นมันก็พุ่งเข้ามากัดเชฟเฟิร์ดและลากเธอหายเข้าไปในป่า ลีน่าก็พยายามวิ่งตามนะครับแต่มันก็ไม่ทันการแล้วหลังจากการจากไปของเชฟเฟิร์ดทุกคนก็อยู่ในอาการโศกเศร้าโจซี่ก็พยายามเสนอว่าเราต้องกลับออกจากที่นี่เพราะในนี้มันอันตรายมากซึ่งอัญญาก็เห็นด้วยแต่ดรเวนเทสก็บอกว่าเราต้องไปถึงประภาคารแถมเธอยังบอกว่าเธอจะไม่กลับไปเด็ดขาดใครไม่อยากตามเธอมาก็ตามใจ ซึ่งลีน่าก็บอกกับอัญญาและโจซี่ว่าถ้าพวกเธอกลับออกไปทางเดิมมันต้องใช้เวลาถึงหกวันแต่ถ้าเรามุ่งไปยังชายฝั่งมาใช้เวลาแค่สองวันเท่านั้นพอได้ยินแบบนั้นทั้งสองจึงเห็นด้วยและทั้งกลุ่มก็ได้เดินทางกันต่อ ในตอนนั้นเองลีน่าก็ปลีกตัวออกมาเธอก็ได้พบกับลูกกวางน้อยที่มีเขาสีม่วงซึ่งมันเป็นสัตว์ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนจากนั้นเธอก็ไปเจอศพของเชฟเฟิร์ดในสภาพสยดสยอง ลีน่าก็ออกมาบอกกับทุกคนว่าเชฟเฟิร์ดไปหวันไปที่เรียบร้อยจากนั้นทั้งหมดก็เดินทางกันต่อ และเมื่อเดินทางไปเรื่อยๆ ทั้งกลุ่มก็ได้เจอกับจุดตั้งแคมป์ใหม่ พวกเธอก็เจอกับดอกไม้ที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ จากนั้นโจซี่ก็ได้คำตอบแล้วว่าทำไม คนที่เข้ามาในม่านแห่งนี้ไม่สามารถติดต่อคนข้างนอกได้ เพราะว่ายิ่งเข้าใกล้ประภาคารมากเท่าไหร่ ทุกสิ่งจะยิ่งถูกหักเหไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับสัญญาณวิทยุ ไม่เว้นแม้แต่ ดี เอ็น เอ ของพืชหรือมนุษย์ แม้แต่ดอกไม้ก็ถูกหักเห แปลงสภาพให้มีรูปร่างเหมือนคน ก่อนที่ทั้งกลุ่มจะเข้าไปพักในบ้าน ลีน่าก็สังเกตเห็นว่าอัญญามีบางอย่างแปลกๆ ซึ่งในคืนนั้นเอง ลีน่าก็ได้เจาะเลือดของเธอและนำไปตรวจ ซึ่งเธอก็พบว่าเซลล์เลือดของเธอมันแบ่งตัวออก แถมหนังจะเฉลยสาเหตุด้วยนะครับว่าทำไมลีน่าถึงเข้ามาปฏิบัติภารกิจนี้ นอกจากเพื่อหาความจริงว่าเคนสามีของเธอเจอกับอะไร ลีน่าได้แอบเล่นชู้กับแดนเพื่อนที่ทำงานของเธอ และเคนก็บังเอิญจับได้ เขารู้สึกผิดหวังกับตัวเธออย่างมากและหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต เคนจึงอาสาเข้ามาในม่านรุ้ง ซึ่งมันก็ทำให้ลีน่ารู้สึกผิดจนเธอต้องเข้ามาไถ่บาปในนี้ ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ในขณะที่ลีน่าหลับอยู่ อัญญาก็เอาปืนมาจ่อที่หัวของเธอ และบอกว่าแกมันนางขี้โกหก จากนั้นก็ใช้ปืนทุบไปหนึ่งดอกลีน่าหลับ อัญญาก็มัดทุกคนไว้กับเก้าอี้ เธอก็เอารูปของเคนที่อยู่ในสร้อยของลีน่ามาถามลีน่าว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมบอกเรื่องนี้ อัญญาโทษว่าลีน่าเป็นคนพาพวกเธอมาตาย และอย่าคิดว่าลีน่าเป็นคนฆ่าเชฟเฟิร์ดด้วยนะครับ เนื่องจากมีลีน่าคนเดียวที่เห็นสัตว์ร้าย นอกนั้นไม่มีใครได้เห็นตัวมันเลย อัญญาเลยหมดความเชื่อใจในตัวลีน่า และคิดว่าเธอเป็นคนโกหก ในสถานการณ์ตึงเครียดสุดขีด ทันใดนั้นอัญญาก็ได้ยินเสียงของเชฟเฟิร์ด ซึ่งมันเป็นเสียงร้องตะโกนขอให้ช่วย พอได้ยินแบบนั้นอัญญาจึงรีบวิ่งออกไป แต่เธอหารู้ไหมว่านั่นมันไม่ใช่เสียงของเชฟเฟิร์ด แต่มันเป็นหมีป่าขนาดใหญ่ และถึงแม้ว่าตัวของมันจะเป็นหมี แต่มันสามารถเลียนเสียงของเหยื่อที่มันกินเข้าไปได้ ซึ่งรอบนี้มันก็เลียนเสียงของเชฟเฟิร์ดนะครับ และแน่นอนว่าอัญญาก็ติดกับ ทั้งสามก็พยายามนั่งให้เงียบที่สุดเพื่อไม่ให้หมีโจมตี ไอ้หมีมันก็เข้ามาดมพวกเธอ แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ซึ่งในขณะนั้นเอง อัญญาที่รอดจากการโจมตีมาได้ เธอก็เข้ามากราดกระสุนใส่หมีแบบชุดใหญ่ ซึ่งมันก็ทำให้หมีเข้าโจมตีเธออีกครั้ง อัญญาก็โดนหมีขย้ำเข้าที่คอ และเธอก็ไปหวั่นในที่สุด จากนั้นหมีมันก็พยายามเข้ามาเล่นงานทั้งสาม แต่โชคดีที่โจซี่แก้มัดออกมาได้ และเธอก็ใช้ปืนรัวใส่มันจนตาย หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมานับไม่ถ้วน ดอกเตอร์เวนเทรสก็อยากไปถึงประภาคารได้เร็วที่สุด เพราะเธอคิดว่าการอยู่ที่นี่ต่อก็มีแต่อันตราย ถ้าเราเร่งให้ไปถึงที่นั่น ทุกอย่างมันก็คงจะดีกว่านี้ จากนั้นเธอก็จากไปคนเดียว โดยในเช้าวันรุ่งขึ้น ลีน่าก็ได้บอกกับโจซี่ว่า เธอควรจะไปจากที่นี่ได้แล้ว จากนั้นโจซี่ก็ถามกับลีน่าว่าสามีของคุณอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ลีน่าก็ตอบตามความจริงนะครับว่าประมาณหนึ่งปี จากนั้นเธอก็บอกกับโจซี่อีกว่า เรื่องที่เธอพูดเกี่ยวกับการหักเห มันเป็นเรื่องจริง ลีน่าลองตรวจเลือดของเธอดูแล้ว มันแตกออกเป็นสองส่วนเหมือนกับเซลล์มะเร็ง และมันก็อยู่ในตัวพวกเราทุกคน และลีน่าก็พบว่าโจซี่มีอาการแปลกๆ เธอก็เดินเข้าไปในสวนดอกไม้ที่เป็นรูปร่างมนุษย์ ในขณะนั้นตามร่างกายของเธอก็มีดอกไม้ผุดออกมา จากนั้นโจซี่ก็กลายเป็นดอกไม้ไปตลอดกาล ลีน่าที่เห็นแบบนั้นก็เสียใจอย่างมาก แต่ยังไงเธอก็ต้องเดินทางต่อ และในที่สุดลีน่าก็มาถึงชายหาดจนได้ ซึ่งบนชายหาดก็มีผลึกแก้วที่มีรูปร่างเป็นต้นไม้ ลีน่าก็เดินมาถึงประภาคาร ก่อนที่เธอจะตัดสินใจเข้าไปด้านใน ซึ่งมันเป็นจุดศูนย์กลางของความวุ่นวายทั้งหมด ในนั้นลีน่าก็พบว่ามันมีรูขนาดใหญ่ ซึ่งมีศพอยู่ตรงนั้นด้วยหนึ่งศพ แล้วก็มีกล้องวิดีโอตั้งเอาไว้ ลีน่าก็ตัดสินใจเปิดวิดีโอดู เธอก็พบว่ามันเป็นคลิปที่เคนอัดเอาไว้ ซึ่งในคลิปเธอก็พบว่าเคนนั่งอยู่ริมผนัง เขาพูดว่าผมเคยคิดว่าผมเป็นมนุษย์ เคยมีชีวิต แต่ตอนนี้ผมชักเริ่มไม่แน่ใจ ถ้าผมไม่ใช่เคน ผมจะเป็นตัวอะไรไปได้ ผิวหนังของผมเคลื่อนไหวเหมือนของเหลว ผมทนอีกต่อไปไม่ไหวแล้ว จากนั้นเคนก็ใช้ระเบิดฟอสฟอรัสระเบิดตัวเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันมีเคนอีกคนหนึ่งโผล่เข้ามา ลีน่าก็บอกกับตัวเองว่าเป็นไปไม่ได้ เธอก็ปิดกล้องและตัดสินใจมุดเข้าไปในรู ลีน่าก็เจอกับดรเวนเทรสในนั้น แต่ตอนนี้ด็อกเตอร์แทบจำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เธอก็บอกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในตัวเธอ ซึ่งมันไม่เหมือนกับพวกเรา และฉันไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร แต่มันกำลังขยายตัวโอบล้อมทุกอย่าง จากนั้นด็อกเตอร์ก็พ่นแสงสีทองออกมาจากปาก ร่างกายของเธอก็ถูกเผาไหม้ไปด้วยเปลวเพลิงสีทอง จากนั้นด็อกเตอร์ก็สลายกลายเป็นรูอีกหนึ่งรู ลีน่าที่เห็นแบบนั้นก็พยายามมองเข้าไปในรูสีทอง และเศษเลือดของเธอก็ถูกดูดเข้าไปในรูนั้น และมันก็แตกตัวออกมาจำนวนมาก รูสีทองมันก็ได้สร้างร่างกายมนุษย์ออกมา ลีน่าที่เห็นแบบนั้นก็พยายามโจมตีนะครับ แต่ปืนก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ เธอจึงตัดสินใจวิ่งหนีออกมา แต่สิ่งนั้นมันก็มาดักรอเธอด้านนอกอยู่แล้ว ไม่ว่าลีน่าจะขยับตัวไปทางไหนท่าทางยังไง สิ่งนั้นมันก็จะขยับตามเธอ ราวกับว่ามันคือร่างโคลนของลีน่า แล้วพอเธอต่อยมันไปหนึ่งหมัด ร่างโคลนมันก็สวนกลับจนเธอสลบ แม้แต่ถ้าสลบร่างโคลนมันก็ทำตามนะครับ พอลีน่าฟื้นขึ้น เธอก็ตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง ลีน่าก็หยิบระเบิดบนพื้นขึ้นมา เธอก็ยัดใส่มือของมัน และในตอนที่เธอแตะตัวมันเป็นครั้งแรก ร่างโคลนมันก็กลายเป็นรูปร่างหน้าตาของลีน่านะครับ จากนั้นลีน่าก็ตัดสินใจปลดระเบิด ปล่อยให้ร่างโคลนกำระเบิดลูกนั้นเอาไว้ และเธอก็วิ่งหนีออกมานอกประภาคาร ร่างโคลนนิ่งที่โดนระเบิดมันก็เอามือไปจับที่ศพของเคน จากนั้นมันก็เกิดไฟลุก ไฟมันก็ลุกท่วมไปทั่วประภาคารเลยนะครับ ซึ่งร่างโคลนมันก็กลับเข้าไปในรูอีกครั้ง จากนั้นไฟก็ลุกท่วมไปทั่วทั้งชายหาด และหลังจากที่ลีน่าออกจากม่านสีรุ้งมาได้ เธอก็ถูกสอบสวนโดยนักวิทยาศาสตร์ พวกเขาก็ถามว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้มันเกิดจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวใช่ไหม แต่ลีน่าก็ตอบว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน และเหตุผลที่ร่างโคลนโจมตีเธอ มันแค่เลียนแบบเธอเท่านั้น เพราะเธอไปต่อยมันก่อน แต่นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่ามันกำลังทำให้พวกเรากลายพันธุ์ ลีน่าเลยสวนกลับไปว่ามันกำลังสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา พวกเขาจึงถามต่อว่าสิ่งที่พวกมันกำลังสร้างคืออะไร ลีน่าก็ตอบว่าฉันก็ไม่รู้ นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าเราส่งทีมกลับไปที่ประภาคารนั้นเมื่อ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อน พวกเขาพบว่าทุกอย่างเป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้ว และสิ่งที่คุณคิดว่ามีชีวิตอยู่ในนั้น ตอนนี้มันคงตายหมดแล้วแหละลีน่าก็ถามว่าคุณบอกฉันได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นกับเคน พวกเขาก็บอกว่าหลังจากม่านสีรุ้งโดนทำลาย ความดันของเคนก็กลับมาเสถียร ชีพจรของเขาก็เริ่มสูงขึ้นจนกลับมาเป็นปกติ ลีน่าก็ได้มาเจอกับเคนอีกครั้ง ซึ่งนี่ไม่ใช่เคนตัวจริงนะครับ เคนตัวจริงเผาตัวเองตายในประภาคารไปแล้วนะ ลีน่าก็เข้าไปถามตรงๆว่า นายไม่ใช่เคนใช่ไหม มันก็ตอบกลับมาว่า ผมคิดว่าผมไม่ใช่นะ จากนั้นมันก็ถามสวนกับลีน่าไปว่า แล้วคุณคิดว่าคุณใช่ลีน่าหรือเปล่า แต่ลีน่าก็ตอบอะไรไม่ได้นะครับ ก่อนที่ทั้งคู่จะโผล่กอดกัน แต่จุดนี้สายตาลีน่าก็แปลกไป เหมือนว่าลีน่าที่ออกมาจากม่านรุ้ง มันจะไม่ใช่ลีน่าตัวจริง ไอ้ตัวนี้เหมือนจะเป็นร่างโคลนเหมือนกับเคนนะครับ และ Annihilation แดนทำลายล้าง ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Annihilation เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ลีน่าที่ออกจากม่านสีรุ้งมาได้ มันคือร่างจริงหรือมันคือร่างโคลนกันแน่ ส่วนตัวผมแล้วผมก็ตอบตรงๆเลยนะครับว่าไม่มั่นใจ แต่ถ้าดูจากภาพในหนังแล้ว ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นร่างโคลนนะครับ ยังไงผมก็รบกวนเพื่อนๆที่รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกผมทีนะครับว่าลีน่าคนนี้คือตัวจริงหรือเปล่า สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ